ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นตอนเช้าเนาะวันนี้จะลองมาขับรถส่งของนะคะ ก็คือ Grab Express กับ Lalamove ด้วยนะคะ พูดแล้วก็ได้งานแรกเลยนะคะ เพราะว่ากำลังขับรถออกมาเองนะคะ ก็ได้งานแรกเป็นงานไปรับของนะคะ ก็ห่างจากเราประมาณ สาม กิโลนะคะ พอไปถึงนะคะก็เป็นเค้กวันนี้ก็มีเพื่อนนะคะ นั่งรถมาด้วยนะคะ ก็เลยเปิดได้แต่ Grab Express อย่างเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเราไปส่งเนาะเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าระหว่างทางเนาะมันเป็นงานเร่งรีบนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรไว้นะคะหลังหลังจากนั้นเราพอส่งอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้เป็นงาน Lalamove นะคะ ห่างจากเราประมาณ สอง กิโลนะคะ เราก็รีบไปรับเลยนะโทรหาลูกค้าด้วยว่าสินค้าเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ ลูกค้าก็บอกว่าสินค้าเป็นเกี่ยวกับขนมนะคะ ขนมเบรกต่างๆนะคะ ก็เป็นของ สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็ตามรูปภาพเลย แล้วก็ไว้ที่หลังเบาะอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นขนมอย่างเดียว ขนมแล้วก็เป็นนมปะเป็นต้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปส่งก่อน สิบโมงครึ่งนะคะ ซึ่งเราได้งานตอน เก้าโมงเข้าไปรับอีกก็ เก้าโมงนิดๆนะคะ ตอนนี้ก็ระหว่างทางที่เราจะไปส่งนะคะ ใช้ระยะทางประมาณ สิบ กิโลนะคะไปแถวแถวลาดพร้าวนะคะ อันนี้เนาะเราก็กดนำทางนะคะ พอขับไปเรื่อยๆนะคะ ไปที่เดอะมอลล์บางกะปินะ เราก็ขับขึ้นไปชั้นสามนะคะ ไปเจอก็เป็นงานนะคะ เราก็โทรเรียกเขาก็ออกออกมารับเลยนะคะ เราก็กดส่งสินค้านะคะ ตามที่เห็นในรูปเลยนะคะ แล้วเราก็กดยืนยัน แล้วเราก็บอกว่าขนส่งเสร็จสิ้นนะคะ รอบนี้ก็ได้เงินอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะชำระผ่านบัตรเครดิต หลังจากนั้นเราก็ได้งาน Grab อีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นงานให้ไปรับที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ เราก็ตอนนี้กำลังขับไปตาม Google Map นะคะ รู้สึกจะห่างอยู่ประมาณ สอง กิโลนิดๆนะคะ ก็ไปส่งนะ รู้สึกว่าจะไปส่งแถวแถวเอ่อพระโขนงนะคะ ไปส่งตอนเช้าเลยนะคะ เป็นงานช่วงงานแรกนะคะเนาะเราก็ขับไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นของนะคะ รู้สึกจะเป็นอาหารสุนัขนะนะคะ ก็เป็นอาหารสุนัขอย่างดีเลย ตอนนี้เรากำลังขนของเข้าไปในรถนะคะ พอเราได้ของได้อะไรเรียบร้อยเราก็จัดสถานเราก็จัดรถนะคะ ว่าเราจะเอาไปไว้ตรงไหนใส่ตรงไหนนะคะ หลังจากนั้นพอเราได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดถ่ายรูปนะคะ เพื่อยืนยันว่าเราได้เจอผู้ส่งสินค้าถูกต้องแล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปตามที่เห็นในรูปเลยนะคะ ก็จะเป็นอาหารสุนัขนะคะ แล้วก็กล่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ กดยืนยันการรับนะคะ แล้วเราก็ขับไปตาม Google Map เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบเก้า นาทีระยะทาง สิบสี่ กิโลนะคะ แล้วก็ค่อยขับไปเลยค่ะ ไปตามเส้นทางเลยนะคะ ก็อาจจะไกลพอสมควรแต่โดยรวมก็โอเคนะคะนะพอเราขับไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็โทรไปนะคะ เขาก็บอกว่าให้กดกริ่งได้เลย แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ก็มีพนักงานมารับเนาะ เราก็ จัดการขนส่งสินค้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นรอบนี้นะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีงานใหม่เด้งมาอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่าเราตั้งจุดหมายปลายทางเพื่อที่ว่าจะกลับไปยังที่พักของเรานะคะ หลังจากนั้นก็มีงานเด้งเข้ามาเลยค่ะ เราก็รีบกดรับเนาะดูจุดหมายปลายทางเอ้ยใกล้ๆที่พักเราเลยนะคะ เราก็รีบกด รับแล้วก็รีบไปรับเลยนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าค่ะเนาะเป็นเสื้อผ้าเกี่ยวกับเสื้อผ้าเสื้อกันหนาว เสื้อโค้ทอะไรเป็นต้นนะคะ ก็ ผู้ลูกค้าก็มานั่งรอเลย แล้วก็รีบเข้าไปเลยตามหมุดเลยนะคะ วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายรูป แล้วเราก็ขับไปใช้เวลาประมาณ สามสิบสี่ นาที สิบแปด กิโลนะคะ แล้วเราก็ กดนำทางไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นอันนี้ก็ ระหว่างทางที่เราเดินเข้าไปรับเนาะเราก็จะได้ของ ของก็ไม่หนักมากนะคะ เราก็ค่อยถือไปก็จะเบาๆนิดนึงนะคะ ก็ ขนของไปที่รถนะคะ หลังจากนั้นพอเราขึ้นขับรถอะไรเสร็จก็ผู้โดยสารโทรลูกค้าโทรมาบอกว่าให้ไปส่งที่ชั้นห้าได้ไหมนะคะ เราก็ไปถึงปุ๊บเราก็รถจอดเลย แล้วก็ขึ้นไปชั้นห้านะคะ ก็กดส่งก็เป็นร้านเกี่ยวกับเช่าเสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อโค้ทเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเป็นต้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจเราปิดแอปดีกว่า เราพักผ่อนละนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ได้อยู่สามงานนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท แล้วก็ได้งาน Lalamove อีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ก็รวมๆก็หกร้อยนิดๆนะคะ ก็โอเคระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่า วันนี้เรามีธุระมากับเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อนก็อยากเห็นนะคะว่า เราขับ Grab เป็นยังไงบ้าง ขับ Lalamove เป็นยังไงบ้าง ในเมื่อมีคนนั่งมาด้วยเนาะ เราก็เปิดได้อย่างเดียวคือการ ส่งของเท่านั้นนะคะ เพื่อนก็ได้เห็นการทำงานของเรานะคะว่า เราขับรถส่งของตามแอปนะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อนก็บอกว่าสนุกดีเนาะนะคะ ก็เอาไว้มีโอกาสต่อไปนะคะ จะไปขับ Grab ที่ไหนหรือขับของค่ายอะไรนะคะ ก็จะนำมาก็จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กันนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ